ถ้าคุณอยากรวยเคล็ดลับง่ายๆในการทำเงินให้ไหลมาเทมา สมัยนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆเลย ทั้งในโลกธุรกิจก็ยังเต็มไปด้วยการแข่งขัน แน่นอนว่าหลายๆคนกำลังประสบปัญหาด้านการเงิน ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่ตลาดหุ้นตกลงเมื่อไม่นานนี้ หรือกิจการของคุณได้รับผลกระทบจากสภาวะทางเศรษฐกิจ การที่ยอมแพ้และเอาแต่นั่งบ่นมีแต่จะยิ่งทำให้คุณแก่เร็ว แถมยังทำให้เพื่อนฝูงและญาติมิตรพาหนีหน้า เพราะความที่คุณมีความคิดในแง่ลบตลอดเวลา แล้วก็คอยแต่จะหาคนมาเห็นอกเห็นใจ ก่อนอื่น ถ้าคุณอยากหลุดพ้นจากสภาวะซบเซาทางการเงินเช่นนี้ มีสองสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจ อย่างแรกก็คือ เงินนั้นมีให้หามากมาย อย่างที่สองคือเงินไม่เคยหยุดนิ่งเลย เคลื่อนไหวหมุนเวียนตลอดเวลาเหมือนกับน้ำตก แต่สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องทำให้เงินไหลเข้ามาหาคุณ ไม่ใช่ไหลออกไป แน่นอนว่าเงินจะหมุนเวียนมากหรือน้อย ย่อมต้องขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจด้วย แต่ก็ยังมีเงินมากมายให้หา ถ้าเพียงคุณเชื่อว่าเงินมีไว้สำหรับทุกๆคนอย่างเกินพอ และตัวคุณก็สมควรที่จะร่ำรวยขึ้นมาบ้างเหมือนกัน แล้วคุณก็จะได้รวยจริงๆ เคล็ดลับง่ายๆข้อหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการปลดล็อกให้กระแสแห่งความมั่งคั่งไหลเข้ามา ก็คือคุณต้องเชื่อว่าตัวคุณเท่านั้นที่จะสามารถควบคุมและดึงดูดเงินทองเข้ามาในชีวิตได้ ดังที่คุณได้เห็นคนอื่นๆ ที่เจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา คนเหล่านี้ก็รู้เคล็ดลับนี้และใช้ประโยชน์จากมัน ตัวคุณเองก็ต้องทำได้เช่นกัน ดังนั้นก่อนที่เราจะทำความรู้จักสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่ง คุณควรใช้วิธีที่ช่วยให้โชคลาภมาหาคุณพบเสียก่อน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคุณต้องควบคุมและขจัดเคราะห์ร้ายทางฮวงจุ้ยทั้งหลายที่อาจกำลังทำให้เงินทองของคุณเหือดแห้ง ต่อไปนี้คือสามสิ่งที่คุณต้องทำในการดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาไวๆนะครับ ข้อที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมายและสร้างความเชื่อมั่นที่จะประสบความสำเร็จ หากขาดสิ่งนี้คุณจะไม่มีวันรวยหรือหลุดพ้นจากสถานะปัจจุบันที่เป็นอยู่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ฉะนั้นจงมุ่งมั่นและแน่วแน่ในสิ่งที่คุณต้องไปให้ถึง หรือทำให้สำเร็จ ข้อที่สอง ขจัดสิ่งรบกวนจิตใจ ถ้าเงินดูเหมือนจะหลุดมือคุณไปอยู่เรื่อยๆ และอะไรๆก็ดูเลวร้ายลงกว่าเดิม แสดงว่าคุณอาจจะมีสิ่งรบกวนจิตใจ ซึ่งก็คือสิ่งที่อยู่ในกระบวนการความคิดของคุณกำลังกีดขวางกระแสการไหลเวียนของพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน จิตสำนึกของคุณอาจจะตั้งโปรแกรมตัวเองอยู่ที่ความยากจน จนคุณไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ร่ำรวยขึ้นมาบ้าง หรือคุณอาจจะขาดความศรัทธาในตัวเอง และคิดว่าคุณคงไม่มีวันรวย และประสบความสำเร็จได้แน่ๆ ไม่ว่าคุณจะทำอย่างไรก็ตาม คุณอาจถึงกระทั่งกลัวความสำเร็จด้วยซ้ำ เชื่อไหมว่าทุกวันนี้มีบางคนถึงขนาดรู้สึกผิดในการที่จะหาเงินได้มากมายเป็นกอบเป็นกำ แต่คุณต้องไม่คิดแบบนี้เด็ดขาดนะครับ ข้อที่สาม ความคิดเปลี่ยน โชคก็เปลี่ยน เมื่อคุณเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของเงินแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปในทางที่สอดคล้องกับความคิดคุณ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าคุณสมควรที่จะร่ำรวยอย่างคนอื่นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปเพื่อคุณ เมื่อคุณรู้ว่ามีเงินมากมายรอให้คุณไปหา และคุณมีอำนาจที่จะดึงดูดเงินเหล่านั้นเข้ามาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปในรูปแบบที่เข้าทางของคุณ นี่คือพลังอำนาจของจิตใจที่สามารถกำหนดให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้จริง เริ่มตั้งแต่ตอนนี้สั่งการจิตให้นึกถึงความเจริญรุ่งเรือง และขจัดความคิดที่เกี่ยวกับเรื่องความจนๆออกไปให้หมด จำไว้ว่าพลังงานของคุณจะรวมอยู่ในจุดที่คุณมุ่งความสนใจไป ซึ่งเป็นจุดที่มีพลังการเคลื่อนไหว หากคุณมุ่งมั่นความสนใจในทางบวกว่าคุณจะต้องรวย จงตั้งเป้าหมายของตัวเอง และร่างแผนของคุณบนกระดาษ แล้วคุณจะพบว่าพลังงานในตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และโชคลาภอันแสนวิเศษทั้งหลายก็จะเริ่มปรากฏตัวเป็นรูปร่าง และเข้ามาหาคุณเอง เริ่มที่จิตใจของตัวเอง จากนั้นจึงค่อยกระตุ้นด้วยสัญลักษณ์ฮวงจุ้ยทรงพลัง เพื่อกักความสำเร็จไว้ และดึงดูดความมั่งคั่ง ตลอดจนโชคลาภทั้งหลายที่คุณสมควรได้รับให้เข้ามา แน่นอนว่าทั้งสองสิ่งนี้สามารถให้ผลได้ดีเช่นกัน แม้จะเลือกปฏิบัติเพียงวิธีหนึ่ง แต่การประสานทัศนคติที่ดีและเคล็ดลับฮวงจุ้ยโบราณเข้าด้วยกัน จะนำความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยฝันไว้มาสู่ตัวคุณ แล้วพบกับเราได้ในคลิปต่อไปนะครับ กราบสวัสดีครับ